Good morning everybody. ก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนออนไลน์กันนะคะ ในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะคะ วันนี้คุณครูจะเสนอเกี่ยวกับเรื่อง article นะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .หก นะคะลูก article นะคะ article หวังว่านักเรียนเคยเรียนผ่านมาแล้ว ตอนที่ลูกอยู่ป .สี่ นะคะ ปีนี้ลูกก็ขึ้นเรียนป .ห้า เพราะฉะนั้นประเดี๋ยวนักเรียนก็ตั้งใจฟังตั้งใจเรียนนะคะดูให้ดีว่าที่ลูกเคยผ่านมากับว่าลูกขึ้นมาป .ห้า เนี่ย มันก็จะไม่แตกต่างอะไรกันมากนะคะลูก อ่ะเราดูต่อนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูความหมาย ความหมายของคำว่า article article คือคำที่ใช้นำหน้าคำนาม มีใช้อยู่สามคำนะคะ ที่เราพบกันอยู่ก็คือ a an แล้วก็ the สามคำนี้มันจะมีหลักการใช้ของมันนะคะ ต่อนะคะลูกอ้าวหลักการใช้ article a an เราดูสองคำก่อนนะ a กับ an ใช้นำหน้าคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง หรือคำนามนั้นกล่าวเป็นครั้งแรกนะคะ เราเพิ่งกล่าวเป็นครั้งแรก เราจะใช้ a an นะคะ a ใช้นำหน้าคำนามนับได้เอกพจน์ ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะอ่ามาดูตัวอย่างนะคะลูก example a house a house a mango a mango a man a book นะคะ หวังว่าคำศัพท์ทั้งหมดนี้ลูกก็น่าจะเข้าใจรู้ความหมายนะคะ a house คืออะไรลูก a บ้าน บ้านกี่หลังคะหนึ่งหลัง a mango มะม่วงหนึ่งผล a man คนผู้ชายหนึ่งคน ส่วน a book ก็คือหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ คุณครูก็ อี ที ซี เอาไว้ก็คือหวังว่ามีอีกไม่สามารถที่จะนำมาต่อได้นะคะ มันมีมากเลยคำนามนะคะลูก ต่อไปนะคะ ดูต่อค่ะ มาดูหลักการใช้ต่อนะคะ an an นำหน้าคำนามนับได้เอกพจน์ที่ขึ้นต้นด้วยสระคำว่าสระมีอยู่กี่ตัวคะลูก โอเค มีอยู่ห้าตัวนะคะ เก่งมาก ห้าตัวมีอะไรได้บ้างคะ มี a มีอะไรคะ A E I O U ทั้งห้าคำนี้เราเรียกว่าสระนะคะ ถ้าคำนามนั้นขึ้นต้นด้วยสระห้าคำนี้ ให้ลูกนำ article an มาใช้นำหน้าได้เลยนะคะ Example มาดูตัวอย่างลูก an elephant an elephant ตัว e เป็นสระนะคะ ตัว e เป็นสระ เราจึงนำ an มาใช้ ต่อไปนี่ an ant an ant ก็คือมดหนึ่งตัว An orange an orange ก็คือส้มนะคะ ส้มหนึ่งผลเห็นไหมคะ ขึ้นต้นด้วยตัว O ตัว O เป็นสระ ต่อไปค่ะนี่ An umbrella an umbrella ตัว U เป็นสระนะคะ An insect an insect นะคะ ก็คือมดนะคะ ต่อไป an octopus an octopus ก็คือปลาหมึกยักษ์นะคะหนึ่งตัวเหมือนกันนะคะปลาหมึกยักษ์ An eagle an eagle eagle ก็คือนกอินทรีนะคะ An old man an old man ผู้ชายเป็นไงคะ old ผู้ชายที่แก่นะคะ ทั้งหมดนี้ใช้ an นำหน้าเนื่องจากว่าคำนามนั้นขึ้นต้นด้วยสระนะคะอ่าลูกดูต่อค่ะ ต่อไปนะคะ มีนะคะ มีความหมายเหตุนะคะก็บอกว่า a ตัวนี้นำหน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยตัว U จริง เพื่อเมื่อตัว U คำนั้นออกเสียงเป็นยอยักษ์ ไม่ออกเสียงเป็นออ่างนะคะ มันจะมีคำศัพท์บอกให้เรารู้ว่าคือ a unicorn a unicorn นะคะ ในนิยายรูปร่างสัตว์ในนวนิยายรูปร่างเหมือนม้าขาว มีเขาอยู่ตรงกลางศีรษะ ไม่ทราบนักเรียนเคยเห็นไหมนะคะ ต่อไป a uniform ตัวนี้ uniform ตัวนี้เครื่องแบบนะคะ ก็คือเครื่องแบบนักเรียนที่ลูกใส่มาโรงเรียน หรือเครื่องแบบทหารตำรวจนะคะ หวังว่านักเรียนคงเคยเห็นนะคะ เราเรียกว่า a uniform แม้ขึ้นต้นด้วยสระตัว U แต่เราไม่ออกเสียงนะคะ เราไม่ใช้ an นะคะ ลูกเราใช้ article a และ an ตัวนี้นำหน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัว h ในคำที่มี h ไม่ออกเสียง เราจะอ่านว่า an hour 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 ก็คือแปลว่าชั่วโมงนะคะหนึ่งชั่วโมง ตัวนี้ขึ้นด้วยขึ้นต้นด้วยตัว h ตัวนี้แต่เราไม่ออกเสียงเราไม่ใช้ an นะคะ และเราจะไม่ใช้ a an นำหน้าคำนามที่นับไม่ได้แต่หวังว่าคำนามที่นับไม่ได้นักเรียนคงเคยเรียนมาแล้วสมัยป .สี่ นะคะลูกว่ามีคำว่าอะไรบ้างครูไม่ขอเอ่ยเลยนะ ลูกค่อยไปทบทวนเองนะคะลูกอ่าเราดูต่อเลยค่ะ Example example what that mean Thai example อ๋อแปลว่าตัวอย่างนะคะลูก example บางครั้งคุณครูจะ ex แล้วก็จุดเอาไว้ ตัวนั้นก็คือคำย่อของคำว่า example example ก็คือตัวอย่างนะคะอ้าว number one this sentence ประโยคที่หนึ่งนะคะ A horse is an animal A horse is an animal สังเกตนะคะประโยคนี้จะมีคำว่า a นำหน้าเพราะว่า horse ตัวเดียวนะคะ ต่อไปเนี่ย an elephant is big an elephant is big elephant ก็คือช้าง ช้างเพียงหนึ่งตัวนะคะ เป็นไงคะ big ช้างเนี่ยใหญ่ ต่อไป An egg are in the basket. An eggs are in the basket. สังเกตเห็นไหมคะคำว่า eggs เติม s เนื่องจากว่ามีไข่หลายฟองใช้ verb to be คือ are นะคะ ลูกสังเกตรูปประโยคไปด้วยนะคะ ลูกไข่หลายฟองอยู่ในตะกร้า basket แปลว่าตะกร้านะคะ ต่อไปค่ะ A frog can hop. Hop แปลว่ากระโดดนะคะ same same กับคำว่า jump ซึ่งแปลว่ากระโดด แต่นักเรียนอย่ามาสับสนนะคะ hop ตัวนี้แปลว่ากระโดดเช่นกัน กบสามารถกระโดดได้นะคะ ต่อไปค่ะ A slide is in the playground. A slide is in the playground. เขาบอกว่าอะไรคะสไลด์ลื่นเคยไปเล่นไหมคะ เมื่อลูกไปที่ สวนสาธารณะหรือที่ที่เขามีสถานที่เล่นของเด็กอะไรเนี้ยก็จะมีสไลด์ลื่นนะหวังว่านักเรียนคงชอบนะคะ ลูกไปเล่นนะคะเขาบอกว่าอ่าสไลด์นี่แหละจะอยู่ในสนามเด็กเล่นนะคะอ่าทั้งหมดนี้ใช้ a กับ an อ่ะมีต่ออีกลูก ดูต่อนะคะอ่าทีนี้มาหลักการใช้ article the บ้าง เมื่อกี้ a an ผ่านไปแล้วนะลูก ต่อไปเราจะมาดู article the ซึ่งเป็นตัวที่สามนะคะ ต่อไปค่ะ วิธีการใช้ article the ข้อหนึ่งเขาบอกว่านำหน้าคำนามที่ชี้เฉพาะคำว่าชี้เฉพาะเจาะจงนักเรียนคงเข้าใจนะคะ สมมติว่าคุณครูยืนอยู่ที่ประตู หรือคุณครูยืนจุดใดจุดหนึ่ง การยืนอยู่ตรงนั้นก็คือชี้เฉพาะว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะ เป็นการชี้เฉพาะเจาะจงอ่า example the red car is mine. Red car red car ก็คือเป็นไงคะรถสีอะไรลูก โอเค very good รถสีแดง รถสีแดงเป็นไงคะ เป็นของใครลูก is เป็นเป็นของ my my ตัวนี้แปลว่าของฉัน อยู่ในรูปแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ มาจากคำว่า my my นะ เป็น possessive adjective แต่ตัวนี้จะขอพูดไปถึงว่า possessive pronoun นะคะ ซึ่งจะไม่มีนามตามหลัง my ตัวนี้นะคะ ต่อไปค่ะ The cups are on the chair. The cups are on the chair. Cup ก็คือถ้วยถ้วยหลายใบเห็นไหมคะเติม s อยู่บนอะไรคะลูก chair chair ก็คืออยู่บนเก้าอี้นะคะ ต่อไปค่ะ The dog is on the floor. The dog is on the floor เห็นไหมคะ เราใช้ article the นะบ่งชี้ลงไปเห็นไหมก็บอกสุนัขเนี่ยอยู่บนพื้น ส่วนประโยคที่สองก็คือถ้วยเนี่ยอยู่บนเก้าอี้เห็นไหมคะรถยนต์รถยนต์นั้นเป็นของฉันบ่งชี้เฉพาะเจาะจงให้เราเห็นเลยนะคะว่าเราจะต้องใช้ article the เมื่อมันชี้เฉพาะเจาะจง ต่อไปค่ะ number two ใช้นำหน้าคำนามที่มีสิ่งเดียวในโลก หวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะว่าสิ่งเดียวในโลกนะคะ ตัวที่หนึ่ง example the moon. The moon ว่าได้มีนไทย the moon ดวงอะไรคะ ดวงจันทร์ ต่อไป the sun the sun ดวงดวงอาทิตย์ the star ดวงดาว the sky ก็คือท้องท้องฟ้าทั้งหมดนี้นะคะ เป็นสิ่งที่มีในสิ่งเดียวในโลกนะคะ เราเอา article the มาใช้ได้เลยนะคะ แต่จะนำตัวไหนมาใช้ได้ไม่ได้นักเรียนต้องรู้คำศัพท์ด้วยนะคะลูกคำศัพท์เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ใช้นำหน้าชื่อแม่น้ำทะเลมหาสมุทรเทือกเขา หรือหมู่เกาะประเทศหมู่เกาะนะคะอ่า example the Red Sea Red Sea ก็คือทะเลอะไรลูก Red สีอะไรคะสีอะไรคะโอเค Red สีแดงทะเลแดง The Philippines The Philippines ก็คือประเทศเป็นชื่อประเทศแล้วค่ะ The Pacific Ocean Ocean แปลว่ามหาสมุทรมหาสมุทรอะไรลูกมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ The เจ้าพระยา River River แปลว่าแม่น้ำแม่น้ำอะไรลูกแม่น้ำเจ้าพระยานะคะนี่คือชื่อแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำนายแม่น้ำมนอะไรตรงนี้เราสามารถใช้ article the ไปได้เลยนะคะเนื่องจากว่ามันใช้เป็นสิ่งที่ใช้กับชื่อแม่น้ำทะเล ลำคลองอะไรก็ได้นะคะ canal ต่อไปข้อสี่ the ยังใช้นำหน้านามที่เป็นชื่อสกุลซึ่งหมายถึงครอบครัวอาจจะเช่นอย่างบอกว่าครอบครัวของ The Smith ครอบครัวของนายสมิธ The Brown ครอบครัวของนายบราวน์นะคะเห็นไหมคะก็ยังเอานำนำ article the มาใช้นำหน้าชื่อครอบครัวนะคะต่อไป the นำหน้าเครื่องดนตรีหวังว่าเครื่องดนตรีหลายๆชนิดแต่คุณครูยกมานะคะเท่าที่พอพอมีเวลานะลูกที่เหลือลูกก็ไปเขียวเองนะคะตัวที่หนึ่ง example the guitar หวังว่ารู้จักกันทุกคนนะคะ the piano the violin the flute and the drum นะคะเข้าใจไหมคะที่คุณครูอ่านมาอ้าว the guitar อีกครั้งหนึ่ง guitar คือเครื่องอะไรลูกกีตาร์ the piano คือเปียโนเคยเล่นไหมคะอ่าต่อไปไวโอลินนะคะและฟลุตก็คือขลุ่ยนะคะที่นักเรียนเป่าอยู่นะเขาเรียกว่าขลุ่ย the drum ก็คือกลองนะคะอ่าดูต่อค่ะยังไม่หมดนะคะลูก ข้อหกค่ะนะเราใช้ the นำหน้าลำดับที่เลขลำดับที่นะคะหรือเราเรียกว่า cardinal number นะคะเป็นเลขลำดับที่คงจะเคยเรียนมาบ้างแล้วทีนี้คุณครูยกมาให้นักเรียนดูก็ the first the first ก็คือลำดับที่หนึ่งตัวนี้ลำดับที่หนึ่งนะคะมันเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียง the second the second ตัวนี้ก็เหมือนกันเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียงนะคะ the third ลำดับที่สามก็เปลี่ยนแต่พอ the sixth นะ the sixth the seven the eight อะไรแบบนี้เราจะเติม th เข้าไปก็กลายเป็นลำดับที่นะคะหวังว่าเพราะว่าป .สี่ คงเรียนผ่านมาบ้างแล้วนะคะนี่คุณครูยกลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามและก็ลำดับที่หก สี่ ห้าครูเว้นไปเนื่องจากว่าลำดับที่สี่ก็คือ the fourth แล้วก็ the fifth นะคะสี่ ห้าและถึงมาหกไปเรื่อยๆนะคะนักเรียนสังเกตง่ายถ้าเป็นหลักจำลำดับที่เนี่ยมันจะลงท้ายด้วย th นะคะการเรียนลำดับที่นักเรียนก็คงเคยเรียนมาแล้วนะคะอ่าต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ ใช้ the นำหน้าช่วงเวลาของวันนะคะ ในหนึ่งวันเนี่ยเราจะมีช่วงเวลาของมันสามเวลาใช่ไหมคะอ่าเวลาแรกก็คือ the morning the morning คือเวลาตอนเช้า ตัวที่สองนะคะ the evening evening ก็คือเวลาเย็นแล้ว ก็คือหกโมงเป็นต้นไป เราเรียกว่า evening เราไม่อ่านว่า the นะคะลูก the นะคะขอโทษค่ะ sorry เราอ่านว่า the นะคะ the evening ทำไมเราอ่านว่า the ทำไมเราไม่อ่านว่า the เนื่องจากว่าตัว e เป็นสระ เราออกเสียงเป็น the นะคะ แต่ตัวนี้นะคะลูกคำที่สาม the afternoon เราไม่อ่านว่า the นะคะ เราอ่านว่า the afternoon ก็คือช่วงไหนคะ ช่วงบ่ายนะคะลูก ต่อไปคำนามที่เราไม่ใช้ article the นำหน้า เมื่อกี้เราเรียนไปที่ผ่านมาก็คือใช้ article the นะคะ แต่ทีนี้เราไม่ใช้ the นำหน้า เราไม่ใช้ the นำหน้าอะไรบ้างนะคะ อ่า ตัวที่หนึ่งค่ะ ไม่ใช้ the นำหน้านามนับไม่ได้ นามนับไม่ได้หวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะว่ามีอะไรบ้าง เช่น rice ink bread milk หรือหลาย ๆ อย่างนะคะ มีดนะคะ หลาย ๆ อย่างนะคะ ที่ลูกเข้าใจว่าเป็นคำนามนับไม่ได้ เราไม่ใช้ the นำหน้า ต่อไปค่ะ ไม่ใช้ the นำหน้ามื้ออาหารนะคำศัพท์ที่เป็นมื้ออาหารเนี่ยเราจะไม่ใช้ article the เช่นกัน ไม่ใช้ the นำหน้าชื่อวิชากีฬากิจกรรม หรือว่างานอดิเรกต่างๆนะคะ ไม่ใช้ the นำหน้าชื่อเฉพาะถนนจังหวัดประเทศหรือชื่อคนนะคะ ตรงนี้นักเรียนต้องจำนะคะว่าเราใช้ the กับอะไรได้บ้าง ไม่ใช้ the กับอะไรได้บ้างนะคะอ่ะต่อนะคะลูก ลูกต้องจำนะคะ ไปศึกษาเอาเองนะคะ โอเคอ้าวหลังจากที่นักเรียนเรียนผ่านไปแล้วนะคะ เรื่อง article เพราะฉะนั้นคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนนะลูก นักเรียนไปทำลงในสมุดนะคะ แล้วก็นำมาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมนะคะลูก คุณครูมีแบบฝึกหัดให้ลูกทำมาสิบข้อนะคะทำลอกโจทย์แล้วก็ตอบ article an ลงไปให้สมบูรณ์นะคะ ตามที่ลูกได้เรียนผ่านมาแล้ว หากลูกสงสัยนะคะ ไม่เข้าใจตอนหนึ่งตอนใดขอให้ลูกคลิกกลับไปดูด้านหน้าก็ได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบไว้แค่นี้นะคะ Goodbye.